สวัสดีครับเจอกันแล้วครับ นี่ก็มาซ่อมตัว INVERTER ไฮโวลต์ 8K ต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องถอดเมนบอร์ดมานะครับ ถอดเมนบอร์ดแล้วก็ ขันน็อตเอา IGBT ออกมานะครับ ตัวนี้นะ ดูเบอร์อีกทีแล้วกัน ตอนนี้ถอดมาฝั่งละตัว ซ้ายที่ขวา ฝั่งนี้นะฮะ 1 2 3 8 ตัวนะครับ ถอดมาฝั่งละตัวกัน เดี๋ยวมาวัดดูกัน ตัวนี้อยู่นี่ เออก็จะนี่นะครับ ดูนะเป็น IGBT นะครับ ตัวนี้ AP T50 ST60 BR GQ 2G นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ IGBT หรือ MOSFET นั่นแหละครับ ตั้งคูณ 10 ก็ได้นะครับ เบอร์เดียวกันนะฮะตัวนี้ก็เบอร์เดียวกัน แต่เบอร์มันจะไม่ชัด ตั้งมัลติมิเตอร์คูณ 10 นะครับ 10K ไปเลยก็ได้นะครับ 10K มัลติมิเตอร์สีดำเป็นบวกสีแดงเป็นลบนะครับ วัดเลยขากลางขา C ขา E CE นะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ โอเคครับก็วัดนะครับ ดำเป็นบวกแดงเป็นลบนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้มีโทรเข้า มีขึ้นโอห์มสูงนะฮะ CE ฝั่งนี้เลย ไม่ขึ้นนะครับ discharge นะครับกินไฟบวกเนาะ ขา gate ขา วัดขา gate ขา E นะครับแล้วก็จับขา C นำกระแสนะครับ ตัวนี้นำกระแสขึ้นนะครับ ลองตัวนี้ ทิกเหมือนกันนะครับ ขา gate กับขา E ไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ ดิชาร์จกลับนะครับตัวแรก คลายบรรจุนะครับ เอาขั้วลบ บวกกับลบสลับกันนะครับแดงเป็นบวกดำเป็นลบ ไฟบวกนะครับ เราก็วัด CE ทีนะว่านำกระแสไหม ไม่นำนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับถึงแม้เราจะ นี่ ทิกบวกลบนะครับ ก็ต้องไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นอยู่แล้วนะตัวนี้ขาดไปแล้วนะครับ โอเค สรุป IGBT นะครับน่าจะมีปัญหา จะต้องถอดมาวัดให้หมดนะครับดูว่าเสียกี่ตัวนะครับก็เปลี่ยนตามนั้น เราถอดก่อนตัวนี้ไม่น่าเสีย ต้องถอดลอยออกมาหมดทุกตัวนะครับ ก็วางตำแหน่งไว้ ไม่แน่ใจว่าช็อตฝั่งนี้ทั้งหมดหรือเปล่า4ตัวนี้นะครับหรือช็อตบางตัวนะครับเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวขอลอยวัดก่อนนะครับทุกตัวกันเดี๋ยวขอถอดแป๊บนึงนะครับไม่สะดวกมือเดียว นะครับนี่ก็ถอดออกมาทั้ง8ตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราวัดทีละตัวอีกที2ตัวไปแล้วนะครับ ตัวนี้ขาเป็น ขา เกตนะขา C ขา E นะ IGBT ก็มองเป็นทรานซิสเตอร์ก็ได้นะ ตัวนี้ ขึ้น วัด CE ก่อนแล้วกันมองว่าเป็นทรานซิสเตอร์แล้วกันนะครับ ไม่ขึ้น วัด 10K แล้วนะครับ ตอนนี้มีขึ้นนิดๆรั่วนิดๆ อาจจะรั่วก็ได้นะครับบางที ตอนนี้ก็ขึ้น ขึ้นกันโอห์มสูง ตอนนี้ก็มีขึ้นโอห์มสูงนะครับไม่0โอห์ม เดี๋ยวลอง เก็บบรรจุนะครับ ชาร์จไฟเข้านะครับ ขาเกตกับขา C นะ ชาร์จไปแล้วก็วัดนำกระแสไหมนะครับ ตัวนี้นำกระแสนะครับ ทีละตัวนะครับ ตัวที่มีโอห์มนำกระแสนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็นำกระแส ชาร์จไป ตัวนี้ก็นำกระแส ขาเกตขา C นะครับ ตัวนี้ก็นำกระแส ตัวนี้ก็นำกระแสนะครับ รู้สึกจะมีตัวนี้ตัวเดียวมั้งที่ไม่นำกระแสนะครับ ที่วัดก่อนหน้านี้ เอา ตัวนี้ก็ไม่นำกระแสหมดละ เอาให้แน่เดี๋ยวขอวัดไล่วัดอีกทีครับกระแสวัดอีกทีนำกระแสงงแล้ว นี่นะตัวนี้วัดอีกทีตัวนี้เมื่อกี้มันไม่ขึ้น หรือว่าเป็นที่ร้อนนะ นำกระแสนะครับที่ชาร์จสลับด้านชาร์จไฟ เก็บบรรจุคลายบรรจุนะครับ แดงเป็นลบดำเป็นบวก C กับ E ก็ขึ้น ยึดชาร์จ จะวัดทีนะ ก็ไม่นำกระแสแล้วนะ เอาให้แน่ไหม โอเคเดี๋ยวบักกีไล่ดูทีนะครับ เดี๋ยวได้เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวไม่เป็น วัดตอนแรกไม่นำกระแสหรือว่ามันรั่วนะครับเดี๋ยวดูกัน ไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะลองกัน สุดท้ายต้องลอยเมนบอกมานะ แล้วก็ลอยออกให้หมดนะครับอุปกรณ์ อะไรไม่เกี่ยวข้องตู้ก็ถอดไป ครับแล้วก็ลอยเดี๋ยว จ่ายไฟดูอีกทีนะครับ ว่าเกิดจากอะไรกันแน่เดี๋ยวดู IC switching กันตัวนี้จะเป็น สูงไว้นะเพื่อต้องใช้นะเพื่อใครต้องใช้ TOP 257E นะครับ เป็น IC switching นะครับตัวนี้ ไม่มีซิงค์ยึดนะเป็นแปะติดกาวนะครับซิลิโคน ติดเลยเท่าที่เห็น ก็อึดทนนะครับ หรือว่าขามันหลวมอ่ะ นี่นะตัวนี้มันจะโยกนะ ตัวนี้จริงๆน่าจะมีตัวล็อกหน่อยนะครับ มันจะลองดัดขาดูเอียงนิดนึง ดูเบอร์ auto copper นะครับ4ตัวเนาะ TLP 3350นะครับ IC pin ก็ ความที่ PIC 16F 760นะครับ ดิจิตอลก็16 เมตรนะ16 เมกนะครับ ดัดขาแล้วนะครับ ท่านี้ ไม่ใช่นะ กลับด้านนะอยู่ท่านี้ ใช่ไหมเดี๋ยวใส่ขับด้าน เดี๋ยวนะ ใส่ขากลับนี่จะงานจะเข้าไหมเนี่ย เดี๋ยวดูในรูปถ่ายกันนะ แต่มาร์คขาวก็น่าจะอยู่อย่างนี้นะ ดูในรูปกันนะครับไม่มั่นใจก็น่าอยู่แค่นี้เพราะมันจะได้ปรับ VR ได้ ถ้าอยู่ข้างในก็ปรับ VR ไม่ได้นะครับ ปรับ adjust นี้ไม่ได้ นี่ครับดูในรูปแล้ว ดูท่านี้แล้ว ตอนนี้ก็จะต่อผ่านโหลดหลอดไฟนะครับ จะวัดไฟ เกต แล้วก็ขา IGBT ทีนะครับต่อผ่านโหลด100 วัตต์นะครับ วงจรก่อนดูแล้วไม่มีอะไรที่จะช็อตนะครับ GPT ไว้อย่างนี้นะครับ จะได้เช็คแรงไฟได้ง่ายหน่อย อะไรไม่เกี่ยวข้องก็ตัดออกไปนะครับ ไปก็จะเสียบปลั๊กนะครับ ไฟสว่างนะครับ แล้วก็ดับโอเค ไฟบอร์ด on สีส้ม on นะครับบอร์ดเขียว auto ไม่ on นะ แต่บอร์ดสีส้มนี่ขึ้นแล้วนะ LED 1ไม่ขึ้น โอเคครับมีต่อยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวไล่วัดดูขาก่อน เสียงรีเลย์ on off on off นะครับ วัดตรง capacitor นะครับที่เปลี่ยน 307 โวลต์นะครับ แล้วก็วัด capa อีกตัวหนึ่งที่มันต่อกับ วงจรนะครับ ตัวที่ 4 จะอยู่แยก ตัวนี้จะได้109 โวลต์นะครับ109 โวลต์ เปล่านะ เป็นไฟย้อนมามั้ง303วัดขาเกต รีเลย์ก็ on off on off อยู่ วัดขาเกตนะครับ130สวิงไปสวิงมา ก็ on off on off อยู่นะ อันนี้38เทียบกับ ground นะครับ มี6โวลต์ แรงไฟก็เปลี่ยนแปลงตลอดอยู่นะฮะ วัดเฉพาะขาเกตนะครับ ดูว่าขาเกตมี on off on off ไหมนะครับ146 45ก็เปลี่ยนแปลงนะครับแรงไฟ ก็ on off on off ได้อยู่นะ แต่ทำไมใช้ไม่ได้เดี๋ยว ถอดปลั๊กไม่ต้องไล่ดูที ครับลอยเสียบใหม่นะครับเปิด ทางมิเตอร์ AC วัดนะครับ ขาเกตขากาวนะ ใช้รีเลย์ on นะ วัด นี่ขึ้น AC นะครับ ทาง50ขึ้นประมาณ14โวลต์ AC เช็คขาเกต ขานี่ไม่ขึ้นนะสองขานี่ไม่ขึ้น AC ขานี้ขึ้น ขึ้นแล้วก็ลง ขาขึ้นขาไม่ขึ้นเดี๋ยวขอเช็คก่อน AC ขึ้นนะฮะขึ้นแล้วก็ลงนะ ตาม relay on นะ relay on ก็ขึ้น ขึ้นนะครับถ้า AC 50โวลต์ขึ้นนี่ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง คือสวิงนั่นเองนะครับ ขาเกต นี่ทำงาน ไฟไม่มันนี่ LED กระพริบ ไฟรีเลย์ แค่เท่าไหร่ 9 โวลต์ ไฟตกหรือเปล่า ไฟใจต่ำนะ อะไรวงจรดูอีกทีนะครับ น่าจะลดตรงไหนหรือว่าต้องใส่ GPT เข้าไป นี่ครับลองดูแล้วนะครับ กดว่าออโต้น่าจะมีปัญหานะ ตอนนี้มีไหมนะ น่าจะมีปัญหาทั้ง4ตัวนะ น่าจะมีปัญหา2ตัว แต่ก็เปลี่ยนยกชุดดีกว่านะฮะ สังเกตเห็นนะมีรอยไหม้นะตรงนี้ ไฟไม่ขึ้น น่าจะเป็นที่รอยนะ ออโต้น่าจะเสียหายนะฮะ ไม่แน่ใจ GPT รั่วด้วยหรอนะครับ วัดเมื่อกี้มันเหมือนเสีย แต่ถอดออกมาไม่เสีย ยังไงผมต้องเบิกอะไรมาดูนะครับ ทำพันให้ได้กัน ไม่เกี่ยวกับแรงไฟนะ เมื่อกี้มันโปรเทค เดี๋ยวเบิกอะไรอีกทีนะก็ว่ากัน